หน้าตัวเอง โอ้เสียง
ไหน
หน้าบอกบุ๋ม
หน้าเดียวกัน
เดียวกันนี่
ได้จับหยัง
ขออนุญาตคุมกล้องอยู่นี่นะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่เป็นหินนะครับ เป็นดินนะครับ เราเข้าไปขาเราไม่ค่อยดีเนาะ เข้าไปเดี๋ยวกลัวจะเดินผิดนะครับ จังหวะ
7 นาที 7 นาที
7 นาทีนะครับ เอาลงอันนั้นไว้บอก
ให้ช่างลงไปรอ
อีก 7 นาทีนะครับ ตอนนี้น้องแบงค์ดูเวลาให้นะครับ บินนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สมบูรณ์นะครับ คุณธีรพรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันวาเลนไทน์ทุกท่านนะครับ
โอ้ย เจ้าภาพมันต้องขอมือนะ มันไม่ได้ขายข่าว เขาอยู่กับเบียร์กับปู
เพื่อนนี่นะ
เออ เจ้าภาพขายข่าวอยู่
มา
เอาแม่ เอาแม่ลูก
ขายข่าวซ้ำมันมา 2 ทุ่ม
มันขายข่าวสิเบียร์กับข่อยเห็นอะไร
เอ้า กูก็อยู่หน้าบ้านมันมาน่ะ มันเลิก
มาอยู่นี่เร็ว มาอยู่นี่ ไม่ต้องเดินเข้าไป มันตกหลุมนะ มันจะได้
แล้วมันมา
ปีนขึ้นมาไม่ได้
มันมา 2 ทุ่มก็ยังว่านี่
สาวไผ ฮะ
ลูกสาวมัน
อ๋อ มันเฮ็ดงานเฮ็ดการ หามาหยัง หาเงินหาคำ
ตายก็บ่มา
บ่แล้ว มาไปทำไม่ได้แล้ว โควิดหลาย เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเฮ็ดการ
เอาหาเอาเลยเนาะ
นึกว่าปลา ไหนเล่น
มีจักใบ ผมสี่ใบบ่ลุง
จักใบพ่อ รางวัลที่หนึ่งอะ
30 ใบ
โอเค 30 ใบ
รางวัลที่หนึ่ง 30 ใบข้างหน้าเด้อ ข้างหลังนี่เป็นรางวัลที่สอง
ข้างหลังก็เป็นรางวัลที่สอง
เก้าใบ
เก้าใบ พ่ออย่าข้ามเสาเด้อ อีก 5 นาที
ตอนนี้ก็ พาได้ดี เดี๋ยวให้คุณติ๋วไปนะครับ คุณติ๋วอยู่ตรงนี้ครับ ดูแลกล้องให้บ่าวเบียร์ อีก 5 นาทีเนาะเวลาตอนนี้9โมง04เนาะคุณติ๋ว
อีก5 นาทีค่ะ
อีก 5 นาทีนะครับ ขอบคุณครับนะครับ กัลยาณวาเลนไทน์นะครับ
อีก5 นาที
อีก 4แล้ว
โอ้ยสี่ละ ไปโรงเรียน
4แล้ว
ไม่ไป
โอ้ย เศร้า
หนาวเนาะ
เป็นคนร้ายแล้วค่ะหมดไปโรงเรียน
คุยน้ำเล่าเนี่ย คุยน้ำเล่าเนี่ย ป้ามาเก้าอี้มา
เขาเลยจึงไปกรอบเขานะ
มันปินนาใส่กัน
กัน
ถามมันบัดนี้
นี่นี่นี่ สร้างกันอะไรสร้างที่ตัวนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวหาเงินในล้านหนึ่ง ต่อ คุยกันกันนะ
เก้า
บ่ให้หนียา แต่ว่าบ่ให้หนีจากนี้ก็อยู่น้ำกันนี่แหละเลยน้องก็ได้
ไปไม่ได้ หลง
จักแล้ว
ตัวเอง
เออนี่นจะว่าบ่ให้ขายมันก็บ่ได้ขายจักเทื่อบอกเดียวขอ ไว้บอกเดียว ขายนั่นบ่ให้บอกเดียวบ่ได้จะมาปลูก ข่อยกระทมขึ้นแต่200รถก็ข่อยทมนะหั่นน่ะ
ว่าอะไรอยู่สวยมากกับ
บ่ชื่อหัวหน้าว่าใหญ่ พอแล้วเจ้าอยู่คอยบ่ดอกเขาไม่หาเนาะเจ้า เป็นของฝรั่งแล้วของเจ้านะที่ได้แต่ ของฝรั่งเดือนว่างเดือนหาแล้วเออใหญ่เนาะ
ก็ต่อเนาะ
ไปผมไปจับน้ำเขาในเจ้าเขาไปได้นะ
โอ้ย
ย่างอ้อม
จะไปหาบอกงานให้มันเดี๋ยวละ
บ่ได้เต้นต้องลองมาในร่างคนหน้าร้านเจ้า
ผมบ่มี ขายเดี๋ยวนี้กินบ่เบิด
บ่เบิด
ป่านนี้อยู่แล้วรวยอยู่ค่ำอยู่คูนนะครับ
อ่ะ5 ล้านกับบ่ต้องว่าบ่ตอซ้ำมันว่า5 ล้านนะของชมพู่ขายน่ะเนาะเอื้อ
เอาเราก็แสน
ข่อยก็ยังบ่มีเงินซื้อมันพยายามข่อยสองคนเทื่อ หากมีอยู่ตอนนั้นมีเงินอยู่5-6 แสนอยู่หากคิดว่าคันเฮาขายเฮาสิยังให้ทุนน่ะนะตอนโปรจัดดอกขายนะ ต่อไปก็บ่ได้โอนอยากซื้อที่ดิน บ่ได้คิดอยากได้บ่เฮาก็พอมีอยู่เนาะเอื้องไผในตอนนั้นน่ะมันหัก บ่ได้คิดอยากได้ไว้นะ มันก็ไปหาเอื้อยหาน้องหลายคนอยู่มันอยากขายนะ อันนี้หลอกความมุมนะลูก ขายบ่ได้พอล้านนะลูกก็เป็นเหลวมันเป็นฮอดที่พุงกันเป็นดินมูลเบิด เออจนฮอดห้วย นะที่บ้านสเตนเลสนะ ต้นที่กับที่ทุ่งนา
ไม่อย่าเข้าไปมันจะตก
พุงปลูกใหม่ไง
ออกมาใหม่มานี่เร็ว เขาจะทำงานน่ะ มานี่ เดี๋ยวเขาทำงานเดี๋ยวไม้โดน
ขายกี่ล้าน
ครับ ทุกท่านเลยนะครับ
มาอยู่กับพี่นี่เร็วๆ
บัดทางนี้ก็
เขาไปทำงานเดี๋ยวไปเหยียบนั่น
บัดนี้มาจัดดอกไผ่ดอกละ150,000 ประมาณล้าน
เออ เราค่อยคุยกัน เราค่อยคุยกันแม่
นาทีเดียว นาทีเดียว
มันบ่ได้ว่าว อันใดลูกได้ทวด
นาที 1 นาที
ของลาว เอาให้ลูกสาว มันเป็นดินมูลมาได้แถวนี้ เป็นลอกเป็นลอกเป็นลอกมา อันนี้ลอกของแม่เฮานี่
นี่ก็สิดินเอื้อย
อันนี้ลอกนี่นะของแม่เฮา แม่ทวดเฮา ตายแล้ว เดี๋ยวนี้ได้ละล้านหมดแล้วเดี๋ยวนี้ ใส่ของอ้อยอะ
ได้หรือยังแบงค์ ยังเนาะ
พี่ปอย
ยังแปดอยู่
พี่บอลลองมีบ่
ยังไม่เก้า เอาแล้ว เก้าแล้ว เก้าแล้ว
งามเนาะ มันตรง มันน่ะงามเนาะ
เก้าแล้ว เก้าแล้ว รวยรวย ดีๆ มีแฮงเด้อนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบ่าวเบียร์นะครับ ครับ สวัสดีครับ พี่บ่าวหอม
งามเลย
ต้องให้ช่าง
ข่อยแต่ตอนอ้อยมันบอกดอก ข่อยบ่ได้มา เอาไปโฮ ไปโฮ ผู้โฮได้นะ เอาตะข่ายเอ้ย ซอยเด้อ
อ่ะ พี่บ่าวหอมโฮให้หน่อย
เบิดแต่เมื่อคืน
โอ้
โอ้ยโอ้
ฮิว
โอ้ย โอ้ย
หางมี หางมีเป็นดีเด้อ โซ่มา
โอ้ย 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 โอ้ย
พูดหมุนขึ้น
เออ ของข่อยซื้อสร้อยแขนก็เส้น 3 บาท ข่อยใส่เขาเจ้าที่ มีทอง มีเพชร มีพลอย ข่อยเฮ็ด เฮ็ดที่เฮ็ด ให้เจ้าแหม่มถอดใส่สลึงหนึ่งยังคะนิ่งคะนิ่งหยัง
ทำอยู่ปูนนะครับ
ใส่เสานี่ บัดเขาเทปูนลงมานี่ เขาเจ้าเอาลงให้เฮาเลย เฮาก็ยืนเบิ่งเลยเนาะ ย่านเขาเจ้าเอาบ่ได้ ของข่อยน่ะกรอบหนึ่งผู้ใดข่อยใส่ตอนนั้นทอง 16,000 ใส่เส้น 3 บาท ไอ้ทุยเรายังว่าอยู่ มื้อใดมึงมาเฮ็ดใหม่เพิ่นกูเด้อ กูมาถามเอาทอง เอาลงแล้วว่ะ
ต้น
มีแหวนเพชรวงหนึ่ง เพชรนิลจินดาใส่ ใส่คู่ขุมเด้อ ใส่คู่หลุมเด้อลูกเด้อ เอาเงินเหรียญบาทมาใส่นำเพิ่น แต่ดินพระธาตุก็ดีได้มาไว้ ดินพระธาตุ ดินมาแต่อินเดีย ข่อยเอามาผสมใส่กันไว้ อันตอนเพิ่นเฮ็ดอันนี้ ขุดก็ขุดอำลัด ใส่คู่หลุมนึงเด้อ ใส่คู่หลุมเด้อ เงินน่ะซาวก็ใส่คุหลุม ใส่คุหลุม ให้มันได้หลังละ 10 ล้านนี่ เขาน่ะ ยูทูบเบอร์น่ะ เบิ่งบักดิวมันมาสร้างนะ ดิวธีรพัฒน์น่ะ เพื่อนมัน โอ้ย เขาขายออนไลน์เนาะ เขาได้เงินเลย ดิว อันผ้าอ้อมน่ะ มันบ่ได้เป็นกางเกง แม่ก็ใส่บ่เป็น เมื่อน่ะแม่
มันแบบติด
แม่เฮ็ดบ่เป็น <laughs> แม่จนฉีดตามบอกผมเมื่อคืนนี่ กูเม็ดอยู่ <laughs> แม่เคยซื้อแต่เป็นกางเกง แม่มาตาย
มันเป็นได้ได
มันเป็นติดเอานี่พอแบบของคนป่วยนะ
แบบว่าบ่ได้
เออ ของข่อย
ดึงมาแล้วเหน็บสองข้าง
เออ สิไปเหน็บบ่ได้ ข่อยเหน็บบ่เป็น จะเอาเพียงมาเหน็บเพียงมันหลายอัน
มันก็ผ้าแบบคือตัวนี้แหละ
บ่แล้ว ข่อยซื้อใส่แต่เป็นกางเกง
เอามาเจ้าก็เฮ็ด เจ้ามาเจ้าก็เบิ่งก่อนเลยว่า เออ มันเฮ็ดแบบใด
บ่แล้ว สิซื้อไปเพื่อแก่ผู้เฒ่าเนี่ย ข่อยแฮงนุ่งบ่เป็น ข่อยเคยซื้อแต่เป็นกางเกง
บ่แล้ว เบิ่งว่าแบบมันเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใด
พ่อเอากุญแจรถมาแน่
เพิ่นเอาเฮ็ดสวนน่ะบ่
ไม่รู้อยู่ไหน
เฮ็ดคุยเฮ็ดนั่นว่ะ
ซื้อเพิ่นแล้วเด้อ ที่นั่นซื้อเพิ่นแล้ว
จ้า จ้า แล้วแต่พ่อได้เฮ็ดให้ลูกให้หลาน ข่อยอยู่เพิ่นไปหาข่อยอยู่ มีแต่พ่อผู้ไทยนั่นแหละไปนำแม่ข่อยว่า
เพิ่นก็ว่าเอาโลด เอาโลด อยู่นำกันนี่แหละหลานเอ้ย ว่าซั่นเด้ เขาอยู่ดีมีแฮงว่ามาขออยู่นำเด้อว่า
เสาทั้ง 28 หลุมนะครับ
เอาละโห ถึงเสาเองเอาละ
โห บ่ตู้เสาโลดมีแฮง
เอาโลด เอาโลด เอาโลดพ่อบุญเอ้ย
เสาเลย ขอให้ได้รางวัลที่ 1 เถอะนะ เสาไหนก็เอาหมดแหละ
พ่อดีใจไหมลูก มีบ้าน
ดีใจ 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 ดีใจมากๆ เลย
พ่อ
พ่อบ่าวเบียร์นะครับ ดีใจนะครับ
ท้ายไร่เนอะ หนูเป็นสมัครเป็นลูกอีกคนเนาะ
ได้ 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 ตรงโน้นน่ะ มี
ตรงไหนอะพ่อ
โน่น โน่น เสาไฟฟ้าสุดท้ายโน่นเลยนู่น
ว่าแม่นอีหลีสินี่
แม่นน่ะที่เพิ่นหมดอะแถวนี่ซี้เอาโลดลูกเอ้ย
ซี้เอาเลย
รจนาอยู่ท้ายบ้านเลย
ให้ไปอยู่นู่นเลยบอก
อยากได้หม่องใดซี้เอาโลด
อยากได้หม่องไหนซี้เอาโลดลูกเอ้ย
หน้าเพิ่นเบิดแหละแถวนี้น่ะ
ของเพิ่นเบิดแหละ ของเพิ่นกับของปีศา
เดี๋ยวนี้มันของข่อยเบิดแล้วแหละ
ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ